สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาเล่นอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map งัดข้อนะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็มีอัปเดตใหม่ Slime Machine Slime Machine นี่ทำอะไรอ่ะ Slime O Fly คือทำให้สัตว์เลี้ยงของเรา ได้ huge multiply on them เอ้ย ตัวคูณเหรอ เพิ่มพลังตัวคูณเหรอ แล้วก็มี New Event Egg เอ้ย Event Egg ใหม่ทางขวานี้ แล้วก็มีRobux Egg ใหม่อีก 2 อัน Halloween Event ตอนนี้ออกไปแล้ว โอเค โอ้โห ไอเนี่ยผมลืมซื้อ ไอตัวเดคุกกี้อ่ะ ไอ candy ผมลืมใช้แตกเลยไปดูกัน ขั้นแรกเข้ามาปุ๊บก็มาดูนี่ก่อนเลย Event Egg Event Egg อันใหม่ Mystical Egg ไข่ปริศนาเหรอ Mystical มีอะไรบ้าง Balloon Dog พลัง 500 Magical Unicorn เฮ้ย Unicorn พลัง 3K 3,000 ใช่ไหมคูณ 3K 3,000 แล้วก็นี่ครับ Cool Yeti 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 แบบเท่ๆใช่ไหม cool นี่ไม่น่าจะแปลว่าเย็นน่าจะแปลว่าเท่ มีผลออกมาเป็น random ได้เป็น lucky 2 90% lucky 3 10%แล้วก็มีโอกาสได้ Key Finder 1 0.1%ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตัวนี้ตัวเก่ามันจะดีกว่า ตัวที่ไอหมาเนี่ยหมาคริสตันอะ หมาคริสตันตัวไหนวะ ยังเหลือปะเนี่ย นี่ไงคอกกี้ที่ผมมี lucky 3อ๋อเขาเปลี่ยนตัวเลขเขาเป็น 18 แล้วก็ย่อยเป็นหน่วยตัวเลขเป็น K นี้ อ๋อเนี่ยย่อยเป็นตัว K นี่ไง 6M พลังเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับ แล้วตัวที่เราใช้นี่ ถ้าดูข้างในปุ๊บมันจะเป็นเลขยาวใช่ไหมแต่ถ้ามองจากตรงนี้เห็นปะ 7.6M อันนี้เป็นมานานแล้วปะหรือผมเพิ่งเห็น ได้เป็นอย่างอันนี้ผมเพิ่งเห็นปะเขาเปลี่ยนเป็นระบบนี้แบบเอาตัวเนี้ยตัวหน้าย่อเล็กๆเนี่ยให้เห็นเป็นเลขอย่างเงี้ย เรามาดูที่ไข่ต่อไป ต่อไปก็คือ Scary Basilisk Scary Basilisk คือตัวอะไรอ่ะ พลังคูณ 10,000 10K ก็คือ 10,000มีโอกาสได้ winner 3 100% Best Friend 5 5%แล้วก็ Key Finder 2 0.1% ก็ดีขึ้นมาประมาณหนึ่งเป้าหมายคือจะเอา Best Friend 5ใช่ไหมแต่โอกาสแค่ 5%เอง แล้วก็นี่ตัวสุดท้ายครับ Nerdy Genome Nerdy Gnome ก็คือ Gnome คือไอ้เคยนะเพื่อนๆตัวที่ไปแต่งสวนอะ เดี๋ยวถ้าผมหาภาพได้เดี๋ยวขึ้นให้ตัวแต่งสวนเนี่ย Gnome แล้วมันอะไรวะ Nerdy ด้วยมีเอฟเฟกที่จะได้ก็คือ Best Friend 5 99% เฮ้ย ถ้าออกปุ๊บก็คือ Best Friend มีโอกาสสูงมาก Key Finder 3 1%แล้วก็ Best Friend 6ด้วยอยู่ที่ 0.01% ก็ใช้ได้นะ พลัง 1 ล้าน โอเค แล้วก็มีไข่อันเก่าผมอยู่ 76 ลูก น่าจะมาเปิดเล่นให้หมด ประมาณนี้ครับ เฮ้ย เปิดซ้อนกันหมด มา เรารับของเก่า อันนี้ผม รับของตรงนี้แล้ว ไอซีซั่น3 ไป แล้วก็ได้ Daily Login Daily Login นู่นนั่นนี่ ตอนนี้ผม rebirth ถึงนี่แหละครับ ตอนนี้ rebirth 60 แล้ว ผมกะว่าน่าจะทำการ rebirth ไปสัก 65 เพื่อจะไปที่โลก 6 ตอนนี้เกมมันอัปเดตถึงโลก 7 ใช่ไหม เราน่าจะต้องไปแค่โลก 6 ก่อน ไอ้โลกที่ 5 คือไดโนเสาร์ที่เราไปล่าสุดแล้ว ผมต้องสู้เพื่อไปโลกต่อไป เฮ้ย มีหน้าโหลด จะโหลดทำไมมันเสียเวลาปะเนี่ย หน้าโหลดนี้มันก็สวยได้แหละ แต่เสียเวลา มาทำกอไลแอด แล้วไม่มีตัวทำกอไลแอดเลย ตรงนี้ออกไปแล้ว ตรงนี้ enchant ผมมีนี่ ที่ผมทำทิ้งไว้คือจะเอา winner 4 แล้วก็เรื่องสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวผมมาพูดตอนท้ายคลิปแล้วกันว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรแล้วบ้าง เราไปเรื่องอื่นก่อน ไปที่ beach ตัวพวกนี้น่าจะไม่มี มีแต่ตัวไอ้นั่นตัวเก่าที่เกียจเก็บ ไว้งั้นแหละ ไปถึงนี่ nuclear bunker แล้วก็ยังไปนี่ไม่ได้ต้องใช้50ไม่พอ มา แล้วก็เรื่อง rebirth ไม่มีอะไรเพิ่มใช่ไหม แขนผมเปลี่ยนเป็นใช้แขนนี่ buff cap เป็น buff ปู แขน buff ปูพลัง935 930%ได้จากไอ้นี่ตู้ diamond ตรงนี้ โอกาสได้ buff cap อยู่ที่ 7% มันจะมีสูงกว่าคือ buff citric buff seaweed พวกนี้จะสูงกว่า แต่ยังไม่ครบ ใช่ไหมเหมือนแขนบนยังไม่ครบ Buff toxic buff นี่ไง buff seaweed ได้แค่2อัน buff Cacti ใช่ไหม cacti ได้2อันยังไม่พอ มาเราดูเรื่องอื่นขนมมีเท่าเดิม บุปปิ้นอันนี้ไม่มีตัวใหม่ อันนี้ก็เหมือนเดิม season ยังไม่รี น่าจะเท่านี้แม่ tail เท่าเดิม buff crimson tail ที่ผมใช้ยังอยู่แค่ flame เนี่ยใช้ tail นี่ได้แล้ว hazard แล้วก็สู้กับตัวนี้ต่อ ตัวนี้ super mutant auto fight นี่อันนี้ auto fight แบบไม่กดเลย แต่ว่าไม่ได้ใช้ทีมวินบ้างเมื่อกี้ ทีมวิน น่าจะประมาณเท่านี้แล้วเรามานี่กันต่อมาคุยเรื่องตัวช่องผมครับ เรื่องการลงคลิปอ่ะเดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ว่าเราจะลงคลิปอะไรบ้างใช่ไหมในช่อง ที่มีเป้าหมายเล่นตอนนี้ก็คือเราจะลง Roblox Minecraft แล้วก็มีที่เรายังเล่นไม่จบคือ Seven Day เอ้ยไม่ใช่ไอ Cyberpunk ใช่ไหม Cyberpunk เราจะเล่นกันต่อให้จบ แล้วก็จะมีเกมใหม่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยคือ Seven Day to Die อันนี้เพื่อนๆโหวตกันมา เดี๋ยวผมขึ้นหน้าโหวตให้ ตามนี้เลยครับ มันคะแนนขึ้นมาก็เป็นเห็นป่ะมันจะประมาณเนี้ยเกือบอันดับหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เพื่อนๆบอกให้ผมเล่นอะไรก็ได้ใช่ไหม ถ้าอย่างนี้ผมก็น่าจะเล่น Seven Day เพราะว่าเล่นกับบิ๊กไปแล้ว เดี๋ยวตัดมาลงให้นะครับ โดยที่เราจะลง Seven Day to Die มันเป็นเกมที่เราต้องใช้ชีวิตรอด 7 วัน แล้วซอมบี้มันจะมากัดใช่ไหม จะเป็นแบบวันที่ซอมบี้แบบออกมาเยอะมากเลย แต่ว่าผมจะลงคลิปเนี่ย1 EP จะ 7 วันเลยครับ แต่จะทำมาให้มันสั้นๆให้เพื่อนได้ดูกันสนุกๆเลย มันจะใช้เวลาในการเล่นนานหน่อย ทำให้ EP หนึ่งอ่ะใช้เวลาในการเล่นนาน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ถ้ายังไงก็ฝากไปดูกันได้นะ เดี๋ยวผมจะแจ้งเจอในชุมชนให้ ถ้าคลิปมันลงแล้ว โอเค แล้วก็น่าจะเล่น Roblox อันนี้ก็น่าจะงัดข้อไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยว ผมจะหา map อื่นมาเล่น แล้วก็ประกาศตรงนี้เลยที่ว่าผมเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่เล่นไอ้ map Toilet Tower Defense อันนี้ผมก็เล่นไปบ้างแล้วแต่ผมเห็นแล้วสภาพคือ ผมว่ามีสามข้อเหตุผลที่ผมไม่เล่น อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวเลยนะครับ ก็คือ ข้อแรกก็คือตัว Toilet Tower Defense อ่ะเขาเปิดมาประมาณหนึ่งแล้วมันประมาณหนึ่งแล้วมันมี map เยอะอะไรเยอะอะผมน่าจะตามไม่ทันละหนึ่งข้อ ข้อสองคือ ถ้าผมจะตามไม่ทันอ่ะ มันต้องเติมเยอะเว้ย ใช่ มันเติมเยอะ เยอะมาก เยอะมากๆ เห็นเกลือเลยไปดู ผมดูยูทูบเบอร์หลายเจ้าเดี๋ยวก็ค่อนข้างเกลือใช่ไหม แล้วข้อที่สามก็คือ ตอนเนี้ยเรามีเกมต้องลงอีกหลายเกมเลยครับ อย่างตอนนี้คือที่เล่นยังไม่จบก็ Cyberpunk ใช่ไหม แล้วก็ไหนจะมี Minecraft อีก Minecraft ผมจะมีโปรเจกต์เล่นเป็นแบบใหม่อ่ะ เป็นใช้ mod ใช้อะไรพวกเนี้ยเยอะๆเลย มันน่าจะน่าเล่นแล้วก็ใช้เวลานานมาก ใช่ครับ ก็เนี่ยสามสาเหตุคือหนึ่งเกมมันไปนานแล้วสองคือถ้าจะเล่นตามไม่ทันต้องเติมเยอะ สามคือเรามีเกมอื่นเล่นอีกเพียบที่รอต่อคิวแบบเพื่อนๆโหวตกันมาแล้วยังไม่ได้ทำตามโหวตเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงไอ้ Toilet Tower Defense ถ้าผมมีโอกาสได้เล่นอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะประกาศไว้ หรือไม่ก็ถ้าในอนาคตเนี่ยมีเกมไหนที่มันน่าเล่นอ่ะ เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นดูก่อนว่าไหวเปล่า ถ้ามันไม่ไหวยังไงเดี๋ยวเราไปหา map สนุกๆอื่นๆแล้วผมก็มีโปรเจกต์ใหม่ใน Roblox จะเป็นไอ้นี่โปรเจกต์แนะนำ map ที่น่าเล่นครับ อาจจะเป็น map ที่แบบกระแสยังไม่ดัง หรือเป็น map เก่าที่มันน่าเล่นแล้วยังมีคนเล่นอยู่บ้าง หรือมันสนุกสนุกเดี๋ยวผมจะตัดทำคลิปมาลงให้ แรกๆก็อาจจะเป็น short ไปก่อน หลังๆก็จะถ้ามันกระแสดีอาจจะกลายเป็นวิดีโอเป็นคลิปเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ถ้ายังไงก็รอติดตามกันได้เลย มางัดกันไปต้องนาน ตอนนี้ยังแค่ 31.6 ไม่พอ เราได้นี่ไหม นี่ได้ไข่อีเวนต์ลองเปิด 5 ลูกดิ ลูกแรก Balloon Dog ลูก 2 บอลลูนเหมือนเดิม ลูก 3 จะบอกบอลลูนอ่ะ เหมือนเดิม เฮ้ย เกลือเนี่ย เกลือใช้ได้เลย ลูก 4 ก็เกลือ เอ้ย ได้ยูนิคอร์น ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยงั้นเราก็ปิดซะ ไม่เอา มาเดี๋ยวผมปล่อยมันลง ถังขี้ไป ไปไป เรียบร้อยแล้วเรารับตรงนี้ เฮ้ยมี Tiny Win Pack รับให้หมด รางวัลอ๋ออันนี้ไม่ได้คืออะไร อ๋อทำไมรับไม่ได้ มีไข่ด้วย มีไข่ตัวอะไรซันเดีย ซันเดียเหมือนจะมีแล้วปะ ซันเดียซันเดีย ตัวไหนอะนี่ พลัง60ทิ้งไป ทำอะไรต่อดีน่าจะนี่นั่นก็ตามแผนเราต่อก็คือเดี๋ยวผมจะทำการลอง Super Rebirth ได้ถึง65เฮ้ เราข้ามไปตอนนั้นเลยเอ้ยเดี๋ยวเราข้ามไปตอนไปอยู่โลกไดโนเสาร์ก่อนดีกว่านี่เก็บค่า QI ให้ถึง50ไปข้ามไปเลย มาครับตอนนี้ผมก็ถึงที่โลกไดโนเสาร์แล้ว มาดูกันต่อตอนนี้เราต้องทำการ train ด้วยการต่อย ไอ้เมื่อกี้ผมไม่ได้ฝึกต่อยมาเว้ยพลาดไปเลยเราน่าจะต้องฝึกอย่างอื่น ผมฝึกไอ้นี่เป็น 4.1B ไอ้นี่ปะไปตรงนะ ฝึกไปเสร็จกล้ามแขน กล้ามแขนนี่ที่นี่ได้ปะไม่ได้อีกอ้าวสวยแล้ว ผมไปฝึกอันนี้มาอย่างเดียวแน่เลย ฝึกไอ้ตรงเนี้ยเบอร์แกปกริปปะกริปพูดผิด ต้องเป็นต่อยไปฝึกต่อยที่อื่นก่อนถึงจะมาฝึกตรงนี้ได้ แต่ว่าเราสามารถใช้ทีมนี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมเมื่อกี้ผมไปใส่ทีม train เป็นทีม ชนะแล้วก็มาลองต่อยดู พลังเรา 7.8 QI สู้พวกนี้ได้ล่าสุดคือนี่ป้าใช้ Breeder สู้ไม่ไหว54เฮ้ย54โอเคงั้นเดี๋ยวผมน่าจะต้องไปฝึกไอ้นี่ใหม่ตาม step เดิมฝึกนี่ก่อนหมัดผมว่ามันได้เยอะมากเลยนะหมัดอะเร็วด้วยเดี๋ยวเรากลับไปก่อนกลับไปที่บังเกอร์ ฝึกหมัดที่บังเกอร์ หน้าโหลดนี่มันทำให้เราโหลดนานขึ้นไหมเนี่ย หรือคิดไปเองวะ มาเปิด train ระหว่างนี้ผมมาพูดเรื่องสัตว์เลี้ยงดีกว่าเดี๋ยวรอพลังขึ้นเยอะใช่ไหมมานี่ สัตว์เลี้ยงผมแบ่งเป็น3ทีมทีมหลักเลยก็คือนี่ train team ที่เราใช้อยู่คือทีมใช้ฝึกจะเพิ่มค่านี่เห็นปะค่าฝึกเนี่ยได้ดีส่วน win team พอผมเปลี่ยนเป็น win team ดูค่าฝึกจะลดลงนะ นี่เหลือ 18.1 ทีถ้าใส่ใหม่ก็เป็นนี่20 22 23ประมาณนี้ครับ ไอ้ training team เราก็จะใช้พลังงานไอ้มีพลังเยอะ สัตว์เลี้ยงที่พลังสูงพวกนี้ ตามนี้ไอ้ตัว Copy ผมเห็นไม่แน่ใจมัน bug หรือเปล่าวะผมเล่นมาหลายวันแล้วเหมือนเลขมันผิดเว้ย เลขมันผิดหรือเขาเปลี่ยนวะตอนแรกมัน 75% ใช่ไหม best friend เนี่ยเหลือ15 bug ปะเนี่ย ผมลองสัตว์เลี้ยงตัวอื่น อันนี้ best friend 5ใช่ไหมถ้าเป็นอันนี้ก็ best friend 5เหมือนกัน15มีพลังเท่ากับ15ของตัวสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดเหรอ2อ่ะ2คือ 10% 3 3มันคือเท่าไหร่อ่ะถ้า3 best friend 3มีปะ นี่ best friend 5 10% เฮ้ย อะไรวะ best friend 5ได้ 10% best friend 5 10% 10% แล้วถ้า best friend อันนี้ก็ best friend 5 10%อะไรของมันวะ เลขมัน bug ป่ะเนี่ย ริเวทาน เนี่ย best friend 2 10%ผมว่ามัน bug ละ ลองเปิดตรงนี้ใหม่ดิ น่าจะเท่าเดิมไหมเกมเขาไม่ได้ปรับเปล่า 10%เฮ้ย เดี๋ยวหัว bug แดกแน่เลย อันเนี้ย3%เอ้ย3 3มัน 15%อะไรของมันวะ best friend มีระบบนี้ด้วยเหรอ bug เหรอ โอเคแล้วผมลอง best friend 4ดิ best friend 4มีปะนี่ best friend 4 15%โอเค ผมว่าน่าจะ bug หรือเปล่า เออ อาจจะเกิดอาการ bug หรือเปล่า แล้วลองมาที่ store เขาบอกมีสัตว์ใหม่นี่ไง พวกสัตว์พวกนี้สัตว์ใหม่ สัตว์ใหม่ best friend 7นี่มันจะ bug ด้วยหรือเปล่าตัวนี้ อ๋อ ดูพลังไม่ได้ เออ ก็อย่างนี้มัน bug แล้วไอ้ที่ผมได้แต้มจะได้เท่าเดิมไหมเนี่ย เออเว้ย bug เงี้ย มีด้วย แล้วก็มีสัตว์พวกนี้ใหม่ ใครตังถึงซื้อเลยครับ ผมไปถึงวะ เราจะไปเล่นอย่างอื่นด้วย เออ เพื่อนเพื่อนสงสัยว่าผมเล่น Roblox แบบอะไรบ้างใช่ไหมตอนนี้ ก็ดูตามคลิปนะครับ ก็จะมีล่าสุดก็เป็น Escape จาก Mr. Beast ออกจากห้องของ Mr. Beast ใช่ไหม มันเป็นจาก YouTube อะของคลิปของ Mr. Beast แล้วก็มีไอ้นี่ที่ผมเล่นไปแล้วElemental Dungeon เป็น dungeon ที่ใช้ skill ได้ครับแบบก็คือทำการบุกฝ่า dungeon ไปโดยที่เราใช้ skill ได้ มีทั้งอาวุธอุปกรณ์แล้วก็ท่าเท่ๆมากมาย แล้วก็อีกอันนึงที่เล่นไปก็คือ Paragon Zombie มันเป็นเกมที่จะให้เราเอาปืนอะไปเล่นยิงซอมบี้เว้ย สนุกดีคล้ายๆกับ Zombie Uprising เลยครับ เออ เอ้ยคล้ายๆกับ Undead Uprising มันบอกว่า Undead Zombie วะนั่นแหละ คล้ายๆกันเลย ก็สนุกดี แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือที่เล่นไปแล้วThe House TD The House Tower Defense นะครับ อันนั้นอ่ะ มันจะเป็นการที่เขาเอาตัวสัตว์ประหลาดน่ากลัวเนี่ย พวกมีม พวก map จาก Doors จากอะไรพวกเนี้ย หลายๆเกมเลยของ Roblox อ่ะ มารวมกันเว้ย แล้วเป็นพวก monster ที่เราป้องกันไม่ให้มันเข้าไปในบ้านเราได้ แต่เราเป็นแนว Tower Defense อ่ะ ก็จะเอาทหารของเรา แล้วก็มันจะมีทั้งพวกทหารแม่มด นักปราบผี อะไรพวกเนี้ย ที่แบบออกไปทางแบบแฟนตาซีบ้าง ออกไปทางทหารบ้างเนี่ยผสมกันด้วย เดี๋ยวผมเล่นไปแล้วประมาณ2 part เดี๋ยวจะตัดมาลงให้ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ Roblox เราก็เล่นหลายอย่างเลยเว้ย แล้วเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้เล่นอะไรกันบ้าง เออ เล่น Roblox แบบไหนกันบ้าง คิดว่า เออ แล้วก็ฝากถามเนี่ย อันเนี้ยฝากเพื่อนไปคิด คิดว่าตัว Roblox อะในอนาคตอะเขาจะมี map อะไรน่าเล่นมาบ้างไหมเออ ใครรอ map แนวไหนบ้างครับ ใครรอแนว Tower Defense ใครรอแนวต่อสู้ ใครรอแนวแบบ tycoon แบบในอดีตเนี้ยย้อนกลับมาเล่นใหม่ เออ หรือใครจะรอแนวสัตว์เลี้ยงแบบ เป็นพวก simulator แนวสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ คอมเมนต์มากันได้นะ พูดคุยกันขำๆได้ฮะ เออ พูดคุยกันได้สนุกเนาะ อ่ะงั้น วันนี้ก็ผ่านมาประมาณ10กว่านาทีแล้ว คลิปมันไม่ยืดยาวเดี๋ยวผมทำการนี่ก่อน ไป test ไอ้นี่ ไป test สู้ น่าจะต้องปล่อย test ยาวๆ เราจะไอ้นี่ครับตัวเนี่ย Roblox งัดข้อผมน่าจะพยายามลง น่าจะให้ลงให้ได้2คลิปหรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่ Roblox งัดข้อ2คลิปนะครับอาจจะนี่ต่อยสู้ได้เราอาจจะลง Roblox งัดข้อเนี่ย คลิปหนึ่งต่อสัปดาห์หรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นถ้าผมสามารถทำอะไรที่มันแบบใหม่ขึ้นมาได้อย่างแบบเราสามารถไปโลกต่อไปได้หรือมีสัตว์เลี้ยงอะไรแปลกๆเนี่ย เพราะไม่อยากจะให้คลิปมันแบบซ้ำๆเดิมๆเว้ยเพื่อนๆน่าจะเบื่อกันใช่ไหม ใช่เราก็ต้องทำอะไรที่มันใหม่ขึ้นครับ อีกเกมแพงเนี่ยต่อยเสร็จพี่พูดยื้อเวลาท่านเนี่ย <laughs> พี่พูดยื้อเวลาไม่ให้มันน่าเบื่อไปแล้วยังจะนั่นอีก เราจะมีเกมอื่นๆที่เล่นรออีกเพียบเลย ใครดูนั่นบ้าง Cyberpunk อ่ะ ใครดูบ้างคอมเมนต์หน่อย Cyberpunk สนุกไหมที่ผมเล่นช้าไปนะอันเนี้ยผมน่าจะตัดเป็นไอ้นั่นให้เดี๋ยวจะตัดเป็นส่วนเนื้อเรื่องกับส่วนของการฟาร์มเวลเพราะว่าฟาร์มเวลมันนานด้วย พอฟาร์มเวลมันนานปุ๊บเนื้อเรื่องมันก็เลยถูกผลักไปนานเว้ยมันทำให้แบบ เราเล่นไม่จบสักทีที่จริงถ้าผมเล่นแบบไม่อัดอ่ะผมก็เล่นนานอยู่นะแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันเล่นแบบยาวๆทีเดียววันเดียวจบอ่ะไม่ใช่วันเดียวจบเด็ดเล่นแบบทีเดียวนานๆเลยอ่ะ วันเดียวหลายชั่วโมงงั้นอ่ะมันก็เล่นจบเร็วใช่ปะ แต่คราวนี้ผมจะตัดแยกให้เหมือนเดิมจะแยกเป็น EP 0.5งั้นอ่ะ อาจจะเป็น 3.5 4.5 5.5 ไป แล้วก็เล่นเนื้อเรื่อง ส่วนนั้นผมจะตัดให้ไม่ยาวกว่านี้นะ ตอนแรกว่าตัดยาวเป็นชั่วโมงแล้วกลัวเพื่อนๆดูกันไม่จบเนาะ ผมจะตัดให้มันสั้นลง โอเค แล้วไอเนี้ย Minecraft อ่ะใครดูบ้างอยากให้ทำ Minecraft แนวไหนครับ Minecraft อ่ะอยากได้เป็นแบบแนวไหนตอนนี้ผมดูไว้อยู่ก็จะมีไอ้นี่ นี่ spoil เลยความลับเลย spoil เดี๋ยวจะเปิดให้โหวตนะอันนี้ก็คือ มี Lucky Block World ยังไง Lucky Block World คือแบบมันเป็นโลกที่มันจะสุ่มทุกอย่างเลยเว้ยมีเหตุการณ์แบบประหลาดอย่างมีของตกมาจากท้องฟ้าบล็อกสุ่มเป็นบล็อกนู้นบล็อกนี้มีเพชรมีระเบิดมี creeper ซอมบี้โผล่มามั่วๆอย่างเงี้ย แล้วก็มี Lucky Block อะ Lucky Block เนี่ยคือกล่องที่เราเมื่อเราตีอะมันจะสุ่มของออกมาสุ่มเหตุการณ์ออกมาหลายๆแบบ เราจะเล่นเป็นโลก Lucky Block World คือจะทำการแจก Lucky Block แล้วเอาชีวิตรอดให้ได้เว้ย โดยใช้ Lucky Block อย่างเดียวประมาณนี้ น่าใจปะกับอีกแบบหนึ่งคือเป็นซอมบี้ เป็นโลกที่เป็นซอมบี้ครับ อารมณ์มันจะคล้ายๆกับ Seven Days to Die นั่นแหละแต่ว่าจะเป็นโลกของซอมบี้ในเกมอื่นๆแต่เราเอามาทำในแบบ Roblox เฮ้ยผู้ผิดทำในแบบ Minecraft อยากดูปะเป็นแบบโลกซอมบี้ในแบบ Minecraft น่าสนใจเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆแบบเลย อาจจะเป็นแบบที่ มันค่อนข้างจะไม่ดังเว้ย แต่ว่าผมว่ามันก็น่าเล่น ถ้ายังไงก็รอติดตามกันได้สำหรับ Minecraft เนาะ โอเค เราต่อยมาถึงตรงนี้แล้วพูดซะยาวเลย ใครดูถึงตรงนี้แล้วคอมเมนต์กันได้ แล้วน่าจะประมาณนี้ คลิปนี้ มันน่าจะต่อยกันยาวๆอ่ะ ผมดูแล้วเหมือนพลังเราจะไม่พอสู้ ใช่ไหม Type Leader 9.1 อย่างนาน โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะทำการสู้ที่ Type Leader ไปก่อน ถ้ายังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามในชุมชนได้ว่าผมชนะได้เปล่า พลังเนี้ย 60 Rebirth เนี่ยมันจะชนะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราติดตามกันได้ หลังจากคลิปนี้ลงน่าจะ หลังจากคลิปนี้ลงแล้วอ่ะ ก็คลิปนี้น่าจะลงวันอาทิตย์ใช่ไหม เดี๋ยวเราติดตามว่าผมจะชนะไอ้ Type Leader ได้ป่ะ ถ้าไม่ได้เนี่ยจะทำการ Super Rebirth ต่อให้ถึง 65 แล้วก็คลิปต่อไปเจอกันที่ 65 ครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันถึงตอนนี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ